สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของรอบที่แล้วเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อ่ะ ของวันที่ สิบสาม แอดให้เด่นที่ หนึ่ง เจ็ด หก นะคะ วิ่งรูดไปที่ หนึ่ง ผลที่ออก หก ตัวก็คือ ห้าศูนย์ หนึ่งหก สามศูนย์ นะคะ ล่างของ หก ตัวแอดหลุดไป ล่างของ สี่ ตัวก็คือ หนึ่งหก แอดให้เด่น หนึ่ง เด่น หก นะคะ วิ่งรูดที่ หนึ่ง หนึ่งหก มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับล่างของ สี่ ตัว ส่วนบนนั้น หกสามศูนย์ นะคะ แอดหลุดไปเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดในชุดนี้นะคะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะ แอดลงสองสูตร ชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะคะ แนวทางเลขทูปก็มาเหมือนกันนะ สามศูนย์ ปังมากเลย วันนั้นนะทั้งหน่อยทั้งลาวเข้า อ่าหน่อยนี่มาสามตัวเลยนะคะ มาตามกันต่อของวันที่ สิบหก ดูแอดเขียนวันที่ผิดพี่น้องจ๋าแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือวันที่ สิบหก เด้อ โอ้ยขออนุญาตแก้เลอะเทอะหมดเลย วันที่ สิบหก นะคะ มาดูตัวเด่นกัน เด่นแอดให้เด่นไปที่ สอง ศูนย์ แล้วก็ แปด นะ สามตัวนี้ อ่ะ ทีนี้ตัวที่แอดให้เลือกให้วิ่งให้รูดนะคะ แอดให้รูดไปที่ สอง นะคะ รูดไปที่ สอง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ รูดที่ สอง กันก่อนค่อยตามตัวที่แอดเน้นนะคะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด แล้วก็ สอง เก้า นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าตัวที่แอดเน้น ตัวที่แอดเน้นจะมีตัวไหนกันบ้างสำหรับ สอง นั้นเน้นไปที่ สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สองเจ็ด แล้วก็สองเก้านะคะอ่ะแล้วก็สองแปดนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะพูดผิด อ่ะจดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับในชุดนี้เดี๋ยวแอดจะไปชุดที่เป็นตารางนะคะให้พี่ๆจำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นก่อนก็ได้ค่อยตามนะคะของแอดนี้เป็นสูตรการคำนวณเด้อพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะแอดไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหน ไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะไปกันต่อนะคะกับชุดที่เป็นตาราง ดูในชุดนี้พี่น้องจ๋ามาดู ในชุดนี้นะคะหนึ่งหก แอดไม่ชอบรู้มาใส่เป็นชุดกันตัวที่ชอบมากก็คือหนึ่งแปดหนึ่งสามพลาดไปนะคะมาเข้าในชุดกันล่างสามศูนย์แอดก็หลุดไปนะคะก็ยังโอเคนะยังมาอยู่นะคะ มาทีนี้เดี๋ยวเราไปตามกันต่อกับแนวทาง ลาวพัฒนา ดูตารางตัวเด่นกัน แอดเขียนวันที่ผิดหมดเลยไปเขียนวันที่สิบห้าพี่น้องจ๋า ดู วันที่สิบหกนะคะ ตารางตัวเด่นแอดให้เด่นไปที่สอง แปด หกนะคะหกหรือเก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เด่นสุดในตาราง ก็คือสอง กับแปด ก็คือสองกับแปดทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสองมีตัวไหนกันบ้างนะคะแล้วก็แปดมีตัวไหนกันบ้าง สำหรับสองนั้นแอดให้ไปที่สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเจ็ดนะคะ ส่วนแปดให้ไปที่แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหกนะคะตามต่อกันที่ชุดกันนะ เดี๋ยวแอดจะเน้นไปที่หกคู่นะให้นำตัวที่แอดเน้นไปพิจารณาดูนะคะถ้าใครไม่ชอบก็จับดูตัวอื่นก็ได้นะคะ ห้าเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ แล้วก็หก สี่ สายเบิ้ลที่ต้องระวังก็คือสี่สี่นะ อ่ะมาดูกันว่าตัวที่ แอดเน้นจะมีคู่ไหนกันบ้างนะคะตัวที่แอดเน้นในเด่นที่สองนะคะก็คือสองศูนย์ สองห้า แปดศูนย์ แปดสอง นะคะ ชุดกันก็ห้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดสามนะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้ เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ